หอมอบอวลเลยค่ะ อันนี้ก็แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เห็นไหมเขาก็จะกินกันแบบนี้เลยนะคะเขามาเที่ยวนะเขามีเก้าอี้นั่งนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาก็จะนั่งกินกันแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เนาะ เอ่อแล้วก็มี patate จ้า เออนี่ไงคะแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เห็นไหมคะก็จะมีราคา ก็จะมีราคานะคะ เขาก็จะกินกันแบบนี้เลยนะคะ Sukanya ก็พามาเดินเที่ยวอีกเหมือนเดิมละค่ะเพื่อนๆจ๋าเนาะดู เด็ก เด็กๆก็อยากจะได้ อืมสวยๆเหมือนเดิมแหละนะ มาก็อดไม่ได้ละค่ะเนาะมันสวยงามหอมด้วยค่ะหอมอาหารด้วยวันนี้นะ ก็มา Merry Christmas อีกรอบหนึ่งนะคะ Merry Christmas ก็มาถ่ายรูป มาดูบรรยากาศดู ต้นคริสต์มาสนี่ต้นคริสต์มาสของจริงนะคะ ต้นคริสต์มาสจริงๆค่ะเพื่อนๆต้นไม้จริงๆนะคะนี่ เห็นไหมคะดู <laughs> ต้นคริสต์มาสจริงๆค่ะเพื่อนๆดูสิคะต้นใหญ่ๆกันเลยค่ะ <laughs> ดูมันมีลูกเต็มต้นเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะ สวยงามอลังการนี่คือต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนๆดู เป็นต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ลูกมันก็เปล่งปลั่งสวยงามสดใสเลยนะคะ บรรยากาศรอบๆค่ะ Sukanya ก็ มาทำคลิปส่งเพื่อนๆก่อนนอนนะคะ ก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ดูสิ อันนั้นต้นมันแล้วอันนี้ก็ดูสิคะนะสวยๆ เห็นไหมคะเขาก็กินกันง่ายๆค่ะไม่นั่งเก้าอี้เก้าอี้นะคะโน่นเป็นลานบาร์เนาะแต่เขาก็ปิดไปสองสามวันนะคะ ตอนนี้เขาก็จะมาเฉลิมฉลองกันอีกแล้วนะคะเขาก็มาเปิดร้าน ร้านโน่นร้านนี่เยอะแยะมากมาย ทุกร้านก็จะมีลูกค้าเต็มไปเลยนะคะเพื่อนๆตรงนั้นก็ ที่สำหรับให้คนถ่ายรูป ยุโรปเขาก็ไม่มีคนอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ต้นนั้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ <laughs> อย่าลืมดูคลิป Sukanya ให้จบนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ จะจบที่ต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เช้าเช้า